โมเมนต์นี้ค่ะที่ YG กับ Big Hit ก็ให้ไม่ได้นะคะ อะไรคือ V นะคะ ยืนรอลิซ่าออกจากร้านมาใช่ไหมคะนั่น คือทำท่านะเหมือนกับว่าโบกมือทักทายค่ะ แล้วก็มีการหันนะคะ ไปรอลิซ่าค่ะ เดินออกมาด้วยนะคะ และก็เท่านั้นก็ยังไม่พอค่ะ ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่คอยดูแลลิซ่าค่ะ เรียกว่าดูแล take care อย่างกับน้องสาวคนเล็กเป็นอย่างดีนะคะ นั่นก็คือคุณพี่พักโบกอมนั่นเองค่ะ เหมือนจะเห็นน้องลิซ่านะคะเดินออกมาแล้วเนี่ยก็มีการถือเสื้อสูทนะคะของเขาค่ะคล้องเอาไว้ที่แขนนะคะ แบบอากาศที่นั่นหนาวใช่ไหมก็ไปเช็คดูเนี่ยอุณหภูมิประมาณสัก 19 องศาได้นะ มันก็จะเย็นๆนะคะ แล้วก็น้องลิซ่าก็มีการใส่เป็นเสื้อเปิดหลังแบบนี้นะคะ คุณพี่พักโบกอมค่ะ ก็เลยมีการถอดสูทค่ะ ให้กับน้องลิซ่ายืมใส่ใช่ไหมคะนั่น เห็นแกเนาะเดินออกมานะคะ ตามหลังออกมาค่ะ ก็อย่างที่เห็นเนาะไม่มีเสื้อสูทคลุมอยู่นะคะ คือแบบโอ้โห นี่สุภาพบุรุษที่สุดในโลกเลยนะคะ มีการดูแลน้องสาวนะลิซ่าเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆค่ะ ที่ต้องบอกว่าหาดูได้ยากมากๆนะ ถ้าอยู่ในเกาหลีนะคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้แน่นอนเลยนะคะ คุณผู้ชม ไหนจะรูปหมู่นะที่ถ่ายร่วมเฟรมกันแบบ 3 คนรวมกันเนี่ย โอ้โห ภาพนี้ก็ impact มากๆค่ะ คือมันกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะ ที่ไม่อยากจะคาดคิดเลยนะคะว่า Blackpink กับ BTS เนี่ย วันหนึ่งค่ะจะได้มาอยู่ร่วมเฟรมกันแบบนี้ค่ะ เรียกว่าถ้าไม่ใช่ซีลีนจัดให้เนี่ย คงหาดูแบบนี้ไม่ได้แน่ๆเลยนะคะ แถมลิซ่าเนาะตอนที่ service แฟนๆค่ะ ตอนที่เธอเต้นละลิสาเนี่ยนะคะวีค่ะก็มีการโยกหัวเบาๆนะ enjoy ตามน้องลิซ่าไปด้วยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะ หนุ่มๆเนี่ยเขาก็ดูแลลิซ่าเป็นอย่างดีนะคะ งานนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับค่ะสู่ขิตได้แบบสบายๆแล้วนะคะ ตายสงบศพสีชมพูกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมแอดก็โมเมนต์น่ารักน่ารักนะของพวกเขาเมื่อคืนมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า